สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ aot100 V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นไปแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างไรการลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับอันนี้เราอยู่ข่าวคริปโต2024 อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 595 นะอันนี้อยู่กับเช้านี้กับ Binance นะ ก็วันนี้ก็ BTC ก็พุ่งแตะ 85,000 อีกแล้วนะทำลายไฮอีกแล้วนะโหทำลายต่อเนื่องต่อเนื่องโอ้โหรุนแรงเหลือเกินเหรียญก็คึกคักไปดูล่าสุดนะ BTC ก็อยู่แถวๆเนี่ย Bitcoin 84,400 นะ ก็วันนี้ก็นะ ราคาก็สูงจริงๆมัน 85,000 แล้วนะ แต่ของ Binance ยังไม่ขึ้นแต่ที่อื่นเขาขึ้นหมดแล้วมันเป็น 85,000 นะ ข้อมูลบน CoinMarketCap ก็โชว์ว่า 85,000 แต่ของ Binance ยังไม่ขึ้นนะช่างมัน มาดู Hotcoin Binance ก็โอ้โหวันนี้ร้อนแรงจริงนะเหรียญเข้าใหม่ ACT นะ แล้วก็ ตัวนี้ไม่มั่นใจนะ PNU โอ้มีแรงๆหลายตัวแต่ก็มีร่วงเหมือนกันแต่ร่วงก็น้อยนะ ไปดู Hotcoin Binance BNB 631 นะลบ 0.99 นะ BTC 84,362 บวก 4.3 นะ Ethereum 3,200 บวก 1% 1.7 Dogecoin ร้อนแรงต่อเนื่องเลย 0.315 นะโหบวก 16% ชิบะนี่ก็ ใช่ย่อยนะอันนี้ก็ 0.000027 นะ ลบ 0.7 นะ แล้วก็ตัวใหม่ AC นั่นเองนะ บวกเยอะสมควรเหรียญเข้าใหม่แต่เหรียญเข้าใหม่ก็ประมาณนี้นะ อาจจะเข้าวัน2วันแล้วร่วงแล้วอาจจะบวกต่อก็ได้นะ Solana ก็โอ้โหยืนที่217แล้วนะ บวก 1.5% PEPE เนี่ยก็ 0.0013 นะ บวก 1.88 ADA ก็ทรงๆนะ เมื่อวานก็ทะลุไปถึง 0.66 กว่านะ6 6 กว่า 64 65 นะวันนี้ก็อยู่แถวนี้นะ 0.59 นะ ลบ 6% XRP ก็ 0.58 นะ หลายตัวนะ วอลุ่มการซื้อขายก็คล้ายๆข้างบนนะ ที่เพิ่มขึ้นมาก็ซุยนะซุย 3.1 NEIRO นะ ด็อกวิทแทสไปดู โอ้ไม่เห็นนานแล้วนะ USM Future นะ IO นะ 2.6 นะ AI นะ 0. อันนี้เหรียญรูปหัวใจใช่ไหมใน AI 0.52 เนี่ย Dogecoin นะ แล้วก็เหรียญรู้สึกเหรียญย่าเราเขาเรียกอะไร GRASF นะ แล้วก็ AC แล้วก็โอ้อันนี้กลับมาแล้วนะ NEA นะ เท่ากับราคาเปิดตัวเลยนะ หลังจากร่วงไป 0.6 เลยนะร่วงไป 0.16 นะ สักพักนะ มาดู Coin M Future นะ ก็ Dogecoin Dogwifhat นะ AP นะ AP นะ NEAR นะ ก็อื่นๆนะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ใต้คลิปโดยจะมีลิงก์นะเว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลก Binance OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ4ของโลก bitget นะ กูคอยเกตเดโอนะ L Bank นะ ก็ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ คลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนหนึ่งใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่ EP หน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย